สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเรามาดูเทรนด์ของข้อสอบ IELTS นะครับแบบ General Training ในปี 2024 กันนะครับ ก็สำหรับ General Training เนี่ยจะไม่เหมือน Academic นะครับ General Training ส่วนใหญ่จะเอาไปยื่นสำหรับอขอวีซ่าในการทำงานอะไรแบบนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเช็คให้แน่ใจก่อนนะว่า IELTS ที่เราจะต้องไปยื่นคะแนนเป็นแบบไหนนะครับ โอเค ทีนี้มาดูกันสำหรับ General Training เนี่ยแบ่งเป็น 4 part เหมือน Academic ทุกอย่างนะ มาดูกัน Listening นะครับ มี 40 ข้อนะครับสำหรับรอบที่ผมไปสอบมาเนี่ย ก็จะเจอหัวข้อที่เกี่ยวกับ personal shopper คืออะไร ก็คือว่าเหมือนกับเราจ้างคนมาช่วยเราช้อปปิ้งเขาก็จะแบบดูกายภาพเราโดยรวมเนอะว่าเราต้องแต่งหน้าทำผมยังไงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ซื้อเสื้อผ้าใหม่ไหม แล้วก็เราก็ต้องหาข้อดีข้อเสียเนอะก็ในคำถามเขาก็จะมีเหมือนกับว่ามีให้มา 5 ข้ออ่ะ เราต้องเลือก 2 ใน 5 ว่าอันไหนเป็นข้อดีของการมี personal shopper อะไรแบบเนี้ย ซึ่งเขาก็จะพูดแบบรวดเร็วทันใจเนอะก็แบบอื่นๆเล็กน้อยนะครับ <laughs> แล้วก็มีเรื่องยาวนะครับอ้อไม่ว่าจะไปสอบ IELTS เรื่องรอบไหนก็ตามนะครับ จะมีเรื่องสุดท้ายเป็นเรื่องยาวความยาว 4-5 นาทีเหมือนกันทุกรอบ และรอบที่ผมไปสอบเนี่ย ก็ได้หัวข้อเกี่ยวกับน้องลิงเนอะน้องลิงโบโนโบสกับชิมแปนซีก็พูดถึงว่าการที่เขาแบบใช้อะไรอะสัญลักษณ์การสื่อสารอะไรอย่างเงี้ยท่าทางเป็นต้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นการเติมคำเนอะซึ่งอันนี้ผมก็หลุดนะพอรอบนี้listening หลุดรู้ตัวเลยว่าไม่ได้หนึ่งข้อ คือด้วยความที่เรื่องมันยาวมากเราก็แบบบางทีเราก็หลงบ้างนะอาจารย์ก็มีตองตองบ้างเล็กน้อยนะ เพราะฉะนั้นในห้องสอบถ้า listening หลุดไม่เป็นไรเลยนะ บอกไปเลยครูโตโน่ก็หลุดหลุดทุกรอบจ้านะครับ นะอ๋อแล้วก็ listening พวกเกี่ยวกับลิงเนี่ยเป็นอะไรที่ออกบ่อยนะ เราลองหาใน YouTube ได้นะครับไปดูใน YouTube มันไม่เหมือนข้อสอบอยู่แล้วเพราะข้อสอบเปลี่ยนตลอด แต่ว่าเราจะได้รู้แนวทางไงว่า ถ้ามันออกเกี่ยวกับลิงคำศัพท์จะประมาณไหนอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมอ่ะก็มาดู reading reading เนี่ยก็ 40 ข้อนะครับ โดยที่ถ้าเป็น general training เนี่ยเนื้อหาครับจะเกี่ยวกับด้านการทำงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นเรื่องใกล้ตัวเรานะครับ สถานที่หรือว่าสิ่งต่างๆที่เขามาออกอ่ะดูตัวอย่างดีกว่า จะได้อธิบายเข้าใจก็คือว่าอย่างรอบเนี้ยเจอเรื่องประกาศความปลอดภัยในสนามบินมันเป็นเรื่องรอบตัวถูกป่ะเขาก็บอกว่าเนี่ยเหมือนกับถ้าคุณเป็นคนที่ทำงานตรงลานจอดเครื่องบินน่ะที่อยู่หน้านอกอาคารน่ะนอก terminal อ่ะคุณต้องแต่งตัวให้แบบสดใสนะมีอุปกรณ์ป้องกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นเรื่องที่เราเห็นได้ทั่วไปถูกไหมอ่ะแล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับการใช้แรงงานเด็กนะครับเขาก็บอกว่า แรงงานเด็กเนี่ยจะไม่เหมือนผู้ใหญ่นะ คุณต้องมีเวลาให้พักให้เขาพักทุกกี่ชั่วโมงแบบ ประมาณ 4 ชั่วโมงหรือ 5 ชั่วโมงอะต้องได้พัก 1 ชั่วโมงประมาณนี้ก็จะมีเงื่อนไขแบบสารพัดเลยอะนะครับ ก็เป็นเรื่องทั่วไปใกล้ตัวจะเห็นว่าถ้าเป็น general training อะมันจะเป็นเรื่องที่แบบในชีวิตประจำวันเราอะด้านการทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่จะมีเรื่องนึงเรื่องสุดท้ายที่เกี่ยวกับพริกไทยดำถามว่ามันใกล้ตัวไหมก็ใกล้อยู่นะ เพราะว่าเราก็กินพริกไทยดำ <laughs> ถูกไหม เรากินพริกไทยกันทุกมื้ออยู่แล้วนะกินก๋วยเตี๋ยวกินราดหน้าพริกไทยต้องมาเขาก็จะแบ่งเป็น paragraph เนี่ยว่าสมมติ paragraph A อันนี้ก็เป็นประวัติต้นกำเนิดพริกไทยดำ paragraph B ก็ลักษณะของพริกไทยดำว่าหน้าตาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยparagraph C วิธีการเก็บรักษาอะไรอย่างงี้เป็นต้นนะครับ ก็ จะเป็นประมาณนี้เนอะมันก็ ถามว่ายากไหมหรอผมว่ามันไม่ได้ยากมากแต่ว่าเราต้องรู้จุด เพราะว่า บางทีเขาไม่ได้บอกตรงๆเขาใช้วิธี synonym ไงใช้ synonym อะไรอย่างงี้เป็นต้น แต่รอบนี้ผมก็ทำถูกหมดนะดีใจดีใจ นะครับ ก็คือว่ารอบนี้ไอตัว reading ผมอะผมได้เฉพาะตัว reading นะ band อันนี้นะ เขาจะแบ่งเป็น4 part ถูกป่ะ อันนี้รอบนี้ได้ 9.0 แปลว่าผมทำถูกหมด ก็แอบดีใจนิดนึงนะ เพราะว่าในห้องสอบก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ แต่ listening ไม่ได้ listening คือ อย่างที่บอกหลุดไปเลยนะครับ <laughs> มาดู ทีนี้ประเภทของคำถามเนี่ยของ reading เนี่ยเขาก็จะมีเติมคำซึ่งเตรียมตัวเติมคำทุกรอบ อย่าเพิ่งตกใจไปบางคนบอกว่าตายแล้วจะสะกดยังไงถูก ไอ้คำที่ให้เราเติมอ่ะมาจากใน passage เขาไม่ได้ให้คุณคิดเอาเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยโอเค หาคำนั้นให้เจอ นี่คือข้อดีของเขานะครับ แล้วก็ประเภทคำถามอีกอย่างหนึ่งคือ true false not given true false เนี่ยไม่น่าห่วง เพราะทุกคนน่าจะรู้จัก อ๋อ ถูกถูกก็ true ผิดก็ false แต่ not given เป็นอะไรที่หลอกลวงมากนะ และผมก็เผลอไผลตลอด คือ ถ้าเราอ่านเราไม่เจอข้อมูลที่เขาให้มาเลย เราต้องตอบ not given แต่หลายครั้งเราจะสับสน ซึ่งตัวผมเองก็เป็นในหลายๆรอบว่า เอ๊ะ ตกลงมัน not given หรือมัน false มันผิด หรือว่าเขาไม่ได้ให้มา อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ เทคนิคนิดนึงคือว่า อันนี้ไม่รู้เป็นเทคนิคได้หรือเปล่านะ ก็คือผมรู้สึกว่าถ้าสมมติ true false not given มี 5 ข้อเนี่ย คุณต้องตอบให้ครบนะ คือมันต้องมี true false not given สมมติมันจะมีผสมผสมอย่างเงี้ยประมาณ true true false false not given ถ้ามันมี 5 ข้อ มันต้องมี not given อย่างน้อยหนึ่ง ไม่งั้นเขาไม่ให้มาหรอก แต่ว่าไม่ได้แปลว่าวิธีนี้จะถูกทุกรอบนะ แต่จากการสังเกตของผมอะมันจะกระจายกระจาย มันต้องมีทั้ง true false not given อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น ถ้ามันมี 5 ข้อนะ แต่ถ้ามันมีแค่ 3 ข้อก็อาจจะไม่มี not given ก็ได้ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็คือพยายาม ถ้าทำไม่ได้จริงๆ พยายามกระจายอ่ะให้มัน แต่ผมว่าถ้าเดาดิ่งยังไงก็ต้องมี true นะ สมมตินะ สมมุติเราแบบ 3 ข้อแบบไม่ไหวแล้ว อ่านไม่รู้เรื่อง เอาเลยดิ่ง true มันต้องมี true อย่างน้อยหนึ่งแหละ <laughs> ก็เลือกเอาแล้วกัน ใช้วิจารณญาณในการรับชมและทำข้อสอบนะครับ ว่าคุณจะไปแนวไหนดีนะ ถ้าไม่ไหวก็ดิ่ง true ไป มันต้องมี true อย่างน้อยหนึ่งข้อเนอะ โอเค แล้วก็ writing นะครับ writing ก็จะมาเป็น part ที่ 3 ก็คือว่าสำหรับคนที่ไม่เคยสอบ IELTS ไม่ว่าจะเป็น IELTS แบบไหนก็ตาม คุณจะต้องเจอ 2 task ก็คือมีงานเขียน 2 อันจำนวนคำเท่ากันเลย งานเขียนแรก 150 คำ งานเขียนที่ 2 250 words เขียนไม่ถึงได้ไหมได้ แต่คะแนนก็จะไม่ดี ได้ คุณจะเขียนไม่ถึง 150 ก็ได้ แต่ว่าคะแนนมันไม่ดีไง มันเหมือนกับว่าถ้าไม่ถึง 150 เตรียมตัวเลย คะแนนจะไม่มีทางเกิน band ไหนสักอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มาดูกันถ้าเป็น task 1 ของ general training เนี่ย จะเป็นการเขียนอีเมลหาใครสักคนบนโลกใบนี้นะ ซึ่งรอบนี้ผมก็เจอการเขียนอีเมลถึงทางโรงแรมว่าเราไปพักที่โรงแรมเนี้ยแล้วเราก็ลืมของ เราลืมของแล้วเขาก็ให้เราแต่ง story เองนะว่าคุณจะลืมอะไร คือลืมอะไรก็ได้ไปนึกเอาเอง แล้วก็อธิบายรูปร่างหน้าตาสิ่งที่คุณลืมด้วย แล้วบอกทางโรงแรมว่าคุณจะให้โรงแรมจัดการยังไง เออ มันเป็น step นะ มันก็เหมือนชีวิตจริงใช่ไหมเช่นสมมติคุณลืมอะไรอะ iPad ผมเคยลืม iPad จริงๆคุณ ผมไปกินข้าวที่โรงแรมแห่งหนึ่งแล้วเขาเก็บไว้ได้ สมมติผมลืม iPad คุณจะมาบอกว่าลืม iPad ฉันลืม iPad นะ ที่ห้องสมมุตินะ iPad ห้อง 123 ช่วยเก็บไว้ให้ด้วย พรุ่งนี้ไปเอา ถ้าคุณพูดแค่นี้มันไม่มีทางถึง 150 คำหรอก story คุณต้องแบบแรงนิดนึงอะ่ะ <laughs> คุณต้องมี story เช่น iPad ของฉันเนี่ยนะ สมมตินะ เป็นรุ่น Apple หรือว่าเป็น Apple เป็น Apple แบบรุ่นล่าสุดเลยนะเคสสีชมพู อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น แล้วก็ลืมไว้ที่ห้อง สมมติลืมไว้ที่ห้องเมื่อกี้ห้อง 123 ใช่ไหมคุณก็ต้องบอกเองนิดนึง เช่น ฉันคิดว่าฉันอาจจะลืมเอาไว้ในลิ้นชัก หรือว่าลืมไว้ในห้องน้ำอะไรอย่างนี้เป็นต้น คือ story มันต้องมานิดนึงอ่ะ คุณจะให้เขาทำยังไง คุณอาจจะบอกว่าเออช่วยเก็บไว้ให้ได้ไหมจ๊ะ เดี๋ยวอีก 3 วันฉันจะไปทำธุระแถวนั้น หรืออาจจะให้คนไปเอา อะไรอย่างเงี้ย มันต้องมีรายละเอียดนิดนึง มันจะไปถึง 150 คำได้เนอะอ่ะ แล้วก็ task 2 อันนี้ยิ่งหนักกว่าเดิมเลย 250 task 2 เนี่ย จะเป็นการเขียน essay ครับ คือเป็นการเขียนแบบ ก็คือคล้ายๆเรียงความแหละ มันจะไม่ใช่จดหมายละ มันจะเป็นการตอบคำถาม ซึ่งไอ้ task 2มันจะไม่ยากนะ มันจะไม่ใช่แบบหัวข้อแบบว่า การไปสำรวจอวกาศหรือฟิสิกส์นาโนอะไรเงี้ยไม่ใช่ มันต้องเป็นหัวข้อรอบตัวที่ทุกคนตอบได้ อย่างรอบเนี้ย อันนี้โจทย์ไม่เหมือนนะ มันแค่คล้ายๆเฉยๆอะเขาบอกว่าอารมณ์ประมาณว่า packaging อะ keyword คือ packaging plastic bags and boxes from packaging are a problem เป็นปัญหาใหญ่ ประมาณนี้โจทย์แนวๆเนี้ย ซึ่งมันก็เคยออกมาแล้วใน IELTS ปีก่อนๆ สามารถไป search ในอินเทอร์เน็ตดูได้เลยนะ แบบ Google ได้เลย มันเป็นข้อสอบที่เคยออกมาแล้วนะครับ พลาสติกกับกล่องนะครับที่มาเกิดจาก packaging เนี่ยเป็นปัญหาหลัก เขาให้เราอธิบายว่าทำไม ดังนั้นเราต้องตอบนะว่าทำไมทำไมถึงเป็นอย่างนี้ทำไมมันถึงเป็นปัญหา แล้วก็เราจะมีทางแก้ยังไง What can be done to solve the problem? Solve คือแก้ปัญหา solve คือ solution ทางแก้อะนะครับ ก็ผมก็พิมพ์ไปว่านู่นนั่นนี่โน่นแต่รอบนี้คะแนนผมไม่ดีนะ ผมบอกไว้เลยแบบ ด้วยความที่ผมไม่ได้สอบ IELTS มา2 ปี เออ2 ปี เต็มๆ ผมรู้ตัวเลยผมเขียนแบบ เออเอออะอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันโดนบีบไง ปกติเวลาผมไปสอบข้อสอบอื่นอ่ะ ผมจะเขียนแค่เรื่องเดียวในเวลา1 ชั่วโมง อันนี้โดนบีบแบบสองเรื่อง แล้วเราก็แบบ เราไม่ได้เขียนอะไรแบบนี้มานานอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยคะแนนไม่ค่อยดีบอกไปก่อนนะ แต่ขออุบอิบอุบอิบเอาไว้นะว่าคะแนนเท่าไหร่นะ แต่ไม่ดี <laughs> นะยอมรับ เราไม่ดีเราก็ยอมรับตรงๆว่าเราคะแนนไม่ดี เราจะไปทำให้เราคะแนนดีเดตได้ไง อ่ะ ทีนี้ดูก็ทั้งหมดโดยรวมเป็นอ๋อลืม speaking เดี๋ยวก่อน ทีเนี้ย speaking อะครับ มันจะโดนแยกออกมา ไอ้สามอันเนี้ยที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ยเขาจะอยู่ด้วยกัน เวลาคุณไปสอบเนี่ย มันอาจจะเป็นรอบเช้าอ่ะรอบเช้า9โมงถึงเที่ยงก็แล้วแต่คุณ หรือบางสถาบันอาจจะจัดรอบบ่าย เขาจะโดนขมวดปมอยู่ด้วยกัน รอบบ่ายจะเริ่มบ่าย 2นะ ถ้าจำไม่ผิด เนี่ยสาม part เนี้ยมันจะโดนขมวดเข้าด้วยกัน คือไปพร้อมกัน แล้วออกนอกห้องสอบ speaking จะจัดแยก ก็คือว่าคุณต้องออกจากห้องสอบมาก่อน คุณถึงจะมาสอบ speaking ได้ อ่ะแล้วก็มาดูกันสิ่งที่ผมได้ในรอบนี้นะครับ เนี่ย speaking มันจะแยกออกมานะครับ ก็จะเป็นการคุยกับอาจารย์ฝรั่งตัวต่อตัว หรือบางศูนย์สอบ เขาจะให้เราวิดีโอคอลมี 2 อย่างนะ คือถ้า face to face นะครับ ก็คือตัวต่อตัว face to face คือเจอฝรั่งอาจารย์ฝรั่งท่านตัวเป็นๆ หรือเป็นวิดีโอคอลก็เป็นอาจารย์ฝรั่งเหมือนกัน แต่ว่าเราจะนั่งอยู่ในคอกอ่ะ มันเป็นคอกแบบเขาเรียกอะไร partition น่ะ แล้วก็ใส่หูฟังแล้วคุยกับเขานะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ท่านอยู่ที่ไหนเนาะ speaking เนี่ยมี 3 part นะครับ ก็เป็น part หินสำหรับหลายท่าน เพราะว่าอย่างที่บอก ไม่ใช่สิ อย่างที่รู้เราเองก็ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันเป็นเรื่องเป็นราว แล้ว speaking เนี่ย เตรียมตัวไปเลยนะ 5 นาทีนะ อย่างต่ำเหมือนเข้าห้องเย็นน่ะ คุณจะต้องคุยกับอาจารย์ท่านนั้นน่ะอย่างต่ำ5 นาที ไม่ต่ำกว่านี้ เพราะว่าสถิติเสร็จสรรพทั้งหมดมันต้องเกินประมาณเนี่ยเกิน5ถึง10 นาทีอะจะเกิดอาการหนาวสั่นขึ้นแล้วทำยังไงบ้างอ่ะเขาบอกว่า part แรกนะครับ ไม่ยากเลยเราสามารถเตรียมไปได้ introduce yourself เขาจะถามง่ายๆเลย ไม่ว่าจะเป็นสอบ IELTS รอบไหนที่ไหนเดือนไหน เขาจะถามคุณเหมือนเดิม คุณทำงานอะไร ชื่ออะไร your job อะไรอย่างเงี้ย your interest your hobby ความสนใจบ้านอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเตรียมไปเลย ผมไปสอบ IELTS หลายรอบผมเจอ 80%ผมโดนถามว่าบ้านอยู่ไหน ผมก็ตอบเป็นนนทบุรีอ่ะคุณบ้านอยู่ไหนคุณเตรียมตัวนะครับ แต่ว่าเวลาตอบตอบให้มันยาวนิดนึง ไม่ใช่แบบว่า I'm from Bangkok แล้วคุณก็จบ คุณอาจจะต้องขยายความนิดนึงว่าเออแล้ว Bangkok ส่วนไหนล่ะ คุณอาจจะบอกว่าเนี่ยเออฉันอยู่อะไรเดียบางแคหรือว่าบางเขนอะไรอย่างเงี้ย I live in บางเขน not far from here อะไรอย่างเงี้ย ต้องมีการขยายความนิดนึงเพื่อให้เราได้คะแนนspeaking มากขึ้นนะครับอ่ะ แล้วก็ task 2 อันเนี้ยจะค่อนข้างโหดสำหรับบางท่าน เพราะว่าเราจะต้องพูดโซโล่1นาทีเป็นอย่างต่ำนะ อย่างต่ำ จริงๆแล้วว่าในเกณฑ์ข้อสอบเขาเขียนไว้เลยว่าต้องพูด 1-2 นาที แต่ว่าอันนี้มันก็แล้วแต่อาจารย์แต่ละท่านที่เขาสอบเราว่า ให้เราพูดยาวแค่ไหนนะครับ ก็จะต้องโดยที่เขาจะมีคำถามให้อย่างเงี้ย แบบเป็นเซตอย่างนี้เลยนะ ให้คุณดูนะ และให้คุณจด short note ได้ด้วยนะ เขาจะมีเวลาเตรียมตัวรอบที่ผมโดน ผมโดนคล้ายๆอย่างนี้ ผมก็ไป search ดู เขาบอกว่า describe a useful object นะครับ ช่วยอธิบายสิ่งของวัตถุซึ่งมีประโยชน์มาก object คือสิ่งของถูกปะที่อยู่ในบ้านของคุณ in your home that you cannot live without ซึ่งคุณขาดมันไม่ได้ cannot live without ขาดไม่ได้ขาดแล้วแบบจะชักกระดิ้นกระเดวกระเดวนะ <laughs> แล้วก็โดยที่เขากำหนดสิ่งเหล่านี้มาด้วยนะ มันคืออะไรก็ต้องพูดสิ what it is แล้วก็ how long you have had it คุณได้สิ่งนี้มาหรือคุณใช้สิ่งนี้มานานแค่ไหนแล้ว แล้วก็ explain why you cannot live without it อันนี้จะสำคัญมาก แล้วทำไมอยู่ไม่ได้ล่ะทำไมขาดมันไม่ได้ ในห้องสอบครับ บอกนิดนึงว่า อันนี้เป็น guideline คุณไม่ต้องพูดเป๊ะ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 คุณจะเอาอันไหนขึ้นก่อนก็ได้ เออ อันนี้ผมดูวิดีโอกรรมการที่เป็นเมืองนอกเขาบอกมาว่า คุณต้องอันดับแรกคุณต้องบอกอยู่แล้วว่า มันคืออะไร ไม่งั้นกรรมการจะไม่รู้ไงแต่คุณอาจจะบอกอันที่สองก็ได้ว่าเนี่ย เออทำไมฉันขาดมันไม่ได้ล่ะ แล้วสุดท้ายคุณเพิ่งมานึกออกอันที่สามว่า เออ เออ ฉันซื้อมันมานานหรือยัง อะไรอย่างเงี้ย มันไม่ต้องเรียงตรงเป๊ะ มันแค่เป็น guideline นะครับ แล้วก็ผมตอบด้วยความที่แบบ เออ ก็ไม่ได้สอบมานานอย่างที่บอกแล้วว่าปกติในชีวิตประจำวันก็แทบไม่ได้พูดภาษาอังกฤษยาวๆนะ เวลาสอนก็พูดภาษาไทยนะครูโตโน่สอนเนี่ย พูดภาษาไทยสอนเป็นหลักถูกป่ะ ถ้าใครดูวิดีโอคอร์สออนไลน์จะเป็นคอร์สติวหรือ YouTube ผมพูดไทยเป็นหลัก เพราะฉะนั้นผมเองก็เออไปเหมือนกัน ผมก็ตอบไปว่า air conditioner เพราะว่าช่วงนี้หน้าร้อนมาก ผมก็ตอบประมาณว่า I had it since I was born ก็คือเกิดมาก็นอนมีแอร์แล้วไง <laughs> เกิดมามีแอร์แล้วไง แอร์แต่ว่า เออ เออ จริงๆ แต่แอร์ในห้องนอนเรามันก็ไม่ได้มีมาแต่เกิดปะไม่เป็นไรหรอก ก็ทีเนี้ยเอาไว้ทำอะไร ผมก็ตอบว่า to lower the temperature in my room เพราะว่ามันร้อนถูกป่ะ แล้วผมจำได้ผมพูดประมาณเนี้ย in summer เนี่ย เพราะตอนนี้มันหน้าร้อน ผมบอกว่า I usually work at night in summer because it's too hot I cannot focus on my work อะไรอย่างเงี้ยประมาณก็ตอบแบบสั้นๆ ง่ายๆไป ไม่ได้เตรียมอะไรไปมากนะครับ แล้วก็จริงๆอ่ะ คุณอาจจะไม่ตอบอย่างนี้ก็ได้นะ พอผมไป search อินเทอร์เน็ต เอ้า 80%เขาตอบอย่างนี้กันหมดเลย สมาร์ทโฟนหรือคอมพิวเตอร์ เออ ก็จริง เพราะว่า ถ้าตอบสมาร์ทโฟนหรือคอมพิวเตอร์ไอเดียมันจะพุ่งพล่านมากเลยอะว่าทำไมมันคุณขาดสมาร์ทโฟนไม่ได้เพราะว่าหนึ่งคุณต้องทำงานถูกไหม สองคุณเอาไว้แชทไลน์กับชาวบ้านสามคุณเอาไว้เล่น Facebook สี่คุณเอาไว้เล่นอะไรอะ IG คือมันจะแบบ story มันจะยาวมากอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ก็เอาไว้ดูหนังเอาไว้ดู YouTube อะไรอย่างเงี้ยมันจะพูดได้เยอะมากเลยเพราะฉะนั้นถ้าสมมติใครไปสอบแล้วบังเอิญเจอหัวข้อนี้ก็ อาจจะตอบแบบนี้ได้อะบอกไว้ก่อนว่าอย่าคิดว่าจะเจอนะหัวข้อมีเป็นร้อย คือเขามีหัวข้อแบบเยอะมากอะ เพียงแต่ว่านี่แค่เป็น guideline เราไม่สามารถท่องไปได้นะครับอย่าท่องไปนะและกรรมการจะรู้แน่นอนว่าใครท่องไปภาษามันจะท่องอะนะเราต้องแต่ง ด้วยภาษาและความสามารถของเราในห้องสอบนะครับผม ก็task 3เนี่ย task 3เนี่ยเขาจะถามต่อจาก task 2ก็ เขารอบนี้ผมก็เคยเจอคำถามนี้มาแล้วนะเมื่อหลายปีก่อนเขาบอกว่า is social media important ผมก็ตอบ yes it is very important เพราะว่าเราต้อง connect กับ people ไง we have to talk we have to connect with our friends อะไรเงี้ยตอบสั้นๆแล้วก็ อันนี้น่าสนใจ invention นะครับเขาบอกว่า do we need more invention in the future นะครับสิ่งประดิษฐ์นวัตกรรมอะไรเงี้ย เราต้องการอะไรมากไหม เพิ่มอีกไหมในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยผมก็ตอบว่าเออจริงๆมันก็ไม่ต้องมากกว่านี้แล้วแหละแต่ว่าเราต้องการ เขาเรียกอะไรนะมนุษย์ที่มีความรับผิดชอบต่อโลกใบนี้เออผมตอบอย่างนี้นะ คือทุกวันนี้จะสร้างจรวดไปดาวอังคาร warp time machine ไปได้มันก็ไม่ทำให้โลกดีขึ้นหรอกถ้าแบบมันมีอาชญากรรมแบบนี้มีมิจฉาชีพออนไลน์มีอะไรอย่างเงี้ยผมก็ตอบประมาณนี้เนาะแล้วก็โอ้มีอันหนึ่งซึ่งก็ยากเหมือนกันเขาบอกว่า is it harder to invent new things now than it was in the old days ทุกวันนี้มันยากไหมในการประดิษฐ์สิ่งต่างๆสิ่งใหม่ๆนวัตกรรมใหม่ๆนะครับมากกว่าในวัน old days คือในอดีตนะครับไม่ใช่วันแก่นะในวันเก่าๆอ่ะผมก็ตอบว่ามันง่าย harder ไหมบอก invent new บอก it is easier ตอบ it is easier to invent new things now because we have technology อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะใช่นะครับ general มีสำหรับ general training นะย้ำอีกครั้ง อันนี้ general training ครูโตโน่มีคอร์สออนไลน์นะครับเรียนได้ไม่จำกัดเวลาก็สามารถ สมัครได้นะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้ YouTube อันนี้เนาะแล้วก็ใครที่สมัครอันเนี้ยผมจะรับตรวจงานเขียนให้ด้วยนะก็คือ ส่งมาได้เลยทั้ง2 task นะครับคุยกันใน Facebook หรือว่าติดต่อทาง LINE ก็ได้นะครับถ้าสมัครคอร์สนี้แล้วก็ รับติวพูดให้ด้วย1ครั้งเตรียมพร้อมก่อนที่เราจะไปสอบ speaking กับอาจารย์จริงๆเนาะนะครับก็เป็นประมาณนี้ก็ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับที่จะต้องไปสอบ IELTS ในปี 2024 นี้นะครับผม